อะไรทำอะไรกันอะ
รถเหรอครับ
แล้วพี่ผมว่าสูตรแดงน่าจะไปตั้งแต่
พร้อมยังท่านไปกันอยู่เนี่ย
จอดเต้นนี้เต้นนี้เต้นนี้
มา
โคตรปั่นเลยครับกูไม่น่าคิดเริ่มเลยกูเริ่มกูคนนี้เล่นกันไม่หยุดเลย
3กูเพิ่ง3เองใจเย็น3 2 1
แต่พอพี่หนึ่ง
โคตรแรง
ไว
ก็คุณคือคนครับเขาก็รู้ตัวเอง
ไอพี่ทำไมผมส่งพี่วะ
เย็ดแม่แดกเป็นทุ่งอุ้ยมากัน
เฮ้ยไม่ได้แดกเป็นทุ่งหรอก
เฮ้ยระวังรถครับระวังรถครับอย่าวิ่งผ่านกลางสนามครับระวังรถครับเดี๋ยวรถชนครับนายกครับต้องการคนปล่อยรถครับเนี่ยครับกิจกรรมครับเนี่ยกิจกรรมแข่งรถครับผม
เฮ้ยไอ้นี่ไปไหนอ่ะ
ครับ
FK ไปไหนอ่ะ
ครับ
มา
มือลงไปนะครับ
รถว่างรถว่าง
ปล่อยรถดิ
มาผมไว้เบาเรียบร้อย
ยกมือได้เราอ่ะยกมือดิ
อ๋อนี่ไงคุณมาแล้วไป
ผมไว้เบาแล้ว
1 2ไป
น่าจะรอใกล้จบมากเมื่อกี้เสร็จก็น่าจะแจกแล้วใครอยู่อ่ะ
โอ้โหท้ายสาวไม่ทันว่ะ
เนี่ย R34แม่งแรงไอ้เหี้ยมันสวนได้พี่แต่ต้องไกลมากอะ R34 อะ
ต้องไป
นี่ว่ายาวแล้วอ่ะไม่พอ
ต้องท้ายๆเลยถึงจะสวน R34 ได้อะ
ไอ้ที่ไปเบิก FK ดีกว่า
ต้องรู้กว่านี้
พี่ชายครับนี่ใครอ่ะ
ก็กดท่าไง
พี่ชาย
กดท่าที่มันล็อก
เฮ้ยบ้านเรารู้จักเข้าไปขอเข้าไป
ท่าไหนก็ได้พี่มันจะล็อกใช่
มันทำไมพี่ร่วงวะ
ส่วนมากมันได้หลายท่าพี่มันขึ้นอยู่กับมุมด้วยพวกผมเล่นกันนานแล้วไงท่า
ไป
เอ้าเหรอ
ทำนานละ
เด็กแว้นมาเด็กแว้นมายืนยกเลย
ห้ามเลี้ยวแรงนะถ้าเลี้ยวแรงก็จะกระเด็นออกกระเด็นตก
พี่ชายอยู่ปะพาผมไปพาหน่อยได้ไหมอ้าวนี่พวกเรานี่หว่า
เฮ้ยรถพลาสติกอ่ะ
เห็นหัวเลยครับ
ไป
ออกก่อนได้เปรียบเว้ยแต่
อุ้มหน่อยได้ไหมอ้าวได้ไหมหรอ
เพื่อนล่วงเพื่อนล่วง
คุณน้ำเงินร่วงไปคนหนึ่ง
ขึ้นได้ปะ S O O T เนี่ย
เฮ้ยเกิดอุบัติเหตุกลางทาง
แป๊บนึงครับไป เติมแป๊บนึง
อุบัติเหตุกลางทาง
เนี่ย
ใครมาเนี่ยใครอยู่ในรถมาน่ะ
ครับผม
ศาลเจ้าตกศาลเจ้าตก
หนูปล่อยมาได้หนู
ไก่ที่หน้า
อะไรนะ
เขาว่าชำนาญ
เอ้าเป็นไร
มันอยู่ในแก๊งเรา จำเพื่อนไม่ได้อะ
เจ้าเป็นลมครับพอดีไม่ได้ดื่มน้ำ
เจอเนี่ยตอนนี้แหละเจอ
แล้วไปชนกันทำไมแล้ว
ได้เจอตอนไปคอฟฟี่
เส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้
1 2 3
บูธยังบูธ
นี่ช่างครับ
เข้าไป
ทะเลทรายต้องการช่างซ่อมรถมากเลยครับ มีรถแข่งอยู่
เจอคุณไปดีกว่า
กลับมากลับมา
จบแล้วโอ้โหเด็กรถซิ่งผม
ให้น้องสาวพี่ปล่อยดีแล้ว
ครับสนใจซื้อคันนี้ไหมครับผมขาย350,000 300,000
ตะโกนตะโกนกดตะโกน
หายไปปะเนี่ย
กดไม่เป็น
รถจับมาเบิกรถตำรวจ
กดแซดอ่ะกดแซดได้เป็นชาร์ติ้งอ่ะด้านขวาบนอ่ะเป็นชาร์ติ้ง
หายไปเปล่าไปแล้ว
เอาเตรียม
ยาจะหมดแล้วครับ
เตรียมเฉยเฉย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกลับมาก่อน
แค่บอกว่า
ซื้อคันนี้
แค่เตรียมไปแล้วอะ
ดอกยาวหมด
เตรียมเฉย
เฮ้ยทะเลทราย
1 2 3
ทะเลทรายอยู่ไหนวะเลย
เฮ้ย
ทะเลทราย
ไม่ใช่
ที่เป็นเส้นยาวๆอะ
อ้าวสีเฮ้ย
เส้นไหนวะเนี่ยเส้นยาว
บูธศาลเจ้าเรียกว่า
นี่ไงไอ้สนามบินอ่ะไปกาลาดไอ้กาลาดเทไซ
ๆไม่ใช่ไอ้เหี้ยเนี่ย
ไปด้วยกันเปล่าไอ้ย้วย
สนามบินอะ
เป็นไงพลัง
ไอ้เนี่ยที่เป็นเส้นยาวๆ
โอ้โหโอ้โหเขาพิกาจู
เส้นยาว
ยาวๆมันจะตีวง
3 2 1
ๆยาวๆตีวงกลับมา
ร้านของขลังอ่ะ
ตอนนี้กูอยู่ตรงไอ้เนี่ยตรงแถวๆเมืองไอ้แถวๆที่กีเลย
กี่เลยเหรอ
พี่กจูมาด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมเขาตายอ่ะ
เอ้าเราโดนชนเหรอ
ใช่ตรงมา
ทำไมเขาตายอ่ะ
โอ้ยรถมาบานเลยอะ
พี่สาวเป็นลมอีกแล้ว
2018นี่เบอร์ใครวะ
ส่งโลไปให้
เดี๋ยวไปเคลียร์ในหัวก่อนนะ
ต้องมาดิใครแหลมถ้ามึงอยากจะวัดกับกูอะเฮ้ยมึงไปจูนอู่ไหนมา
ได้แล้วได้แล้ว
อันนี้เป็นน้องชายไม่เอาไม่อยากเป็นน้องชายคนละ
อย่าใช้คำว่าเส้นยาว
พ่อแม่
เดี๋ยวรอกัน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 
เส้นยาว
ผมผู้หญิงเตรียมตัวปล่อยรถครับ
ๆที่เดิมที่เดิม
ผมว่าผมต้องเปลี่ยนเสื้อพี่
ที่เอารถมาซิ่ง
แกล้งของแกล้งหน่อยโกงหน่อยโกงหน่อย
เฮ้ยรอก่อนรอก่อนใครแหลใครแหลจะมีคนขึ้นด้วยคันเทาคันเทา
เออพี่ฝั่งนู้นป่ะไอพี่แข่งรถอยู่ตอนแรกพี่ฝั่งนู้นป่ะ
อยู่สนาม
เฮ้ยใครแหลมอ๋อ
1 2 3
เป็นไงล่ะพาใหม่
อุ้ยโดนสวนตัว
โทษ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 
เฮ้ยเห็นเพื่อนบอกมีคนโดน
ท่านี้ไม่รอดวะ
ไม่ไหวเลย
ไปได้หรอ
เอ้าของขังหายไปคันนึง
แป๊บนึง
ทำพระตกเปล่า
กลับรถก่อนกลับรถก่อน
เฮ้ยเดินปั๊มอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
หนึ่ง ประธานไม่ตามอ่ะ
เฮ้ย มึงคุยกับใครอะ
ทีหลังดังกว่า
เฮ้ยมีรถสวนมามีรถสวนมา
ล้อม
เฮ้ยรถอะไรเยอะแยะวะเฮ้ยรถอะไรเยอะแยะวะน่ะ
โอ้โหโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วสวัสดีสวัสดีแข่ง
ทำไมถ้าตำรวจมาหนีนะ
สู้ไม่ได้ครับ
สัตว์แลมโบโดนเลยคันที่ไปแม่งยังไม่ตัดเลยเช็คกูแน่เลยสัตว์แลมโบสองคันนี้แม่งแปะตูดมาแล้ว เบรกแล้ว
เฮ้ย
ดีนะกูเบรกทัน ดีนะเบรกทัน เดี๋ยว
แรงเกิน
ไอ้สัตว์เอ้ยแลมโบหรือโค้ง
กะไม่เบรกเลย
โอ้โหไม่งจะเป็นของจริงนะแม่งซื้อมา30 ล้านแม่งจบเลย
รถเราโคตรแรงอ่ะ
เอาแล้วมีคนปล่อยอ่ะ ไป
อาสามสี่อย่างโกง
เอาสิขับเอาใหม่อ่ะอย่างแรงอ่ะ
เฮ้ย airdrop โอ้ airdrop ตรงนี้เลยโอเค
หลังเราเอ้ย หน้าเรา
มึงเรียกประกันมาเลยสัตว์มึงเรียกประกันมาด้วย
โทษทีครับโทษทีเอาคนนี้เขาไม่ไปฮะเนี่ยข้างหลังอ่ะ เอาให้เหลือ70 วิ
อีกสักรอบสองรอบไหมล่ะก็เล่น airdrop
ที่เหลือ260เราไปนะครับ260
ผู้หญิงต้องชอบ
เออที่
เฮียรถคว่ำเหรอ
ปาดแล้วหลังแม่ง แรงโทษทีจะปาดแล้วหลังทีเตะเลย
ตั้งท่า200ไปนะ200อ่ะ
220เลย
เดี๋ยวเพื่อนจะไม่กลับมาเลย
เฮ้ยดูเกือบคนตาย
เฮ้ย
ข้าวหมาเหรอ
220 220
ลงไปนอนแล้ว
เฮ้ย220 220
220นะ
ออก20ออก20นะ
โอ้เรามาอยู่ท้ายสุดอย่างเงี้ย
เหลือ209 290ไปนะฮะเอ้ย190
185 185 185
185 185 เบรก ไม่เบรกพี่